ชาตินี้เกิดเป็นสุนัขแล้วชาติหน้าเนี่ยเขาจะเกิดไปเป็นอะไรคะ
ค่ะฮัลโหลฮัลโหลค่ะก็สำหรับคำถามนี้นะคะเมื่อเรา ตายจากโลกนี้ไปไม่ว่าเราจะเป็นอะไรนะคะไม่ว่าชาติ ตอนนี้เราจะเป็นอะไรแล้วตายไปอ่ะเมื่อเรายังไม่ได้เป็นพระอริยบุคคลก็ย่อมมีคติที่เกิดใหม่ที่ไม่แน่นอนค่ะดังนั้นเราอาจจะเกิดไปเป็นสัตว์เดรัจฉานอีกก็ได้หรือว่าเราอาจจะไปเกิดในนรกหรือว่ากลับมาเกิดเป็นมนุษย์ก็ได้จึงไม่มีความจำเป็นว่าเมื่อ ตายจากเป็นสุนัขแล้วจะกลับมาเกิดเป็นสุนัขอีกหรือว่าจะไปเกิดเป็นมนุษย์ค่ะ อาจจะไปเกิดในภพภูมิอื่นอีกก็ได้ค่ะ เช่นเกิดในนรก เกิดเป็นเปรต เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานประเภทอื่นที่ไม่ใช่สุนัขก็ได้ หรืออาจจะเกิดในสุคติภูมิที่ไม่ใช่มนุษย์แต่เป็นเทวดาก็ได้ แล้วแต่ กุศลกรรมและอกุศลกรรมที่ทำไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
อันนี้ถ้าถามว่า ชาตินี้เป็นสุนัขชาติหน้าเกิดเป็นอะไรเนี่ยนะจริงๆไม่มีใครรู้หรอกเพราะว่าพระพุทธองค์ได้ตรัสไว้ว่ามีธรรมอยู่5อย่าง ไม่มีเครื่องหมายที่จะปรากฏใดๆให้เราทราบล่วงหน้าก็เรียกอนิมิตธรรมอนิมิตแปลว่าไม่มีเครื่องหมายนิมิตแปลว่าเครื่องหมายอนิมิตไม่มีเครื่องหมายธรรม5ประการนั้นคืออะไรถามว่าเราจะอยู่ถึงอายุกี่ปีตอบได้ไหม ตอบล่วงหน้าได้เลยไหม ไม่ได้ละใช่ไหมหนึ่งละสอง วันเวลาตายตอบได้ไหมว่าฉันจะตายวันนั้นเวลานี้ตอบได้ไหมตอบได้ไหม ไม่ได้ สามสถานที่ตาย คุณตอบได้ไหมว่าคุณจะตายที่บ้านที่โรงพยาบาลหรือบนท้องถนนหรือจะตายในถ้ำอะไรอย่างเงี้ยตอบได้ไหมก็ไม่ได้ สี่รูปแบบการตาย นะตายด้วยรูปแบบอะไรโดนรถชนเครื่องบินระเบิด นะหรือว่าตกน้ำตายโดนไฟฟ้าช็อตตายรูปแบบการตายบอกล่วงหน้าเลยได้ไหมไม่ได้ สุดท้ายตายแล้วไปไหนไม่มีใครบอกได้มันขึ้นอยู่กับวาระจิตสุดท้ายตอนนั้นเนี่ยวาระจิตสุดท้ายคิดอะไร และเป็นสิ่งที่คิดแล้วมีกำลังคุณก็ต้องไปตามที่คุณคิดอย่างเช่นแม้กระทั่งมเหสีของพระเจ้าประเสนทิโกศลชื่อพระนางมัลลิกาทำบุญทำนุบำรุงพุทธศาสนาเป็นอันมากตายแล้วยังตกนรกเลยเพราะไปคิดถึงวินาทีสุดท้ายว่าตัวเองไปโกหกสามีนะตอนที่มีอะไรกับสุนัขอะไรเงี้ยเป็นต้น
ก็อนุโลมตอบเอาตัวเองเป็นสุนัขก็แล้วกันคิดแทนสุนัขฐานะที่เป็นสัตวแพทย์ ก็คือว่ามันมีหลักอยู่อันหนึ่งก็คือจิตกับอารมณ์จับหลักตรงนี้เอาไว้ให้ได้ นะครับจิตกับอารมณ์เพราะฉะนั้นจงเป็นอารมณ์ที่ดีให้กับสุนัขของท่าน และสุนัขท่านก็จะมีจิตที่เป็นกุศลมากขึ้นเรื่อยๆนะอารมณ์ที่ยานี่เป็นเรื่องจริงนะบางคนเลี้ยงสุนัขนี่ทำให้สุนัขโกรธอยู่ตลอดเวลาถ้าอย่างเงี้ยบอกได้เลยว่ายิ่งตกอบายมากขึ้นใช่ไหมแต่ถ้าทำให้สุนัขเนี่ยตัวเองเนี่ยมีปิติมีความสุขดูแลเขาอย่างดีเนี่ยอันนี้มีโอกาสที่จิตเขาเนี่ยจะไปสู่สุคติได้เข้าใจไหมฮะอันที่สองมันมีหลักที่อยู่ในพระไตรปิฎกว่าขนาดนกเนี่ยได้ยินนะการสวดมนต์นะได้ยินสิ่งซึ่ง คน เขาเรียกว่าบริกรรมพุทโธพุทโธพุทโธไปเรื่อยเนี่ยตกมาเนี่ยเกาะจิตนี้เนี่ยนะ ไปเกิดเป็นเทวดาก็มี ใช่ไหมเพราะฉะนั้นนี้คือหลักมันอยู่ที่ว่าจิตกับอารมณ์อันนี้พูดอนุโลมไปแต่หลักใหญ่ๆก็อย่างที่อาจารย์ว่าแหละนะครับแต่อันนี้คือพูดอนุโลมในฐานะเป็นสัตวแพทย์ เอาใจสุนัขสักหน่อยขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ